De complément, la plateforme est.
มากินร้านจีนนะคะ กินร้านจีนต่อนะคะ ตรงนี้ก็สั่งผัดได้นะคะ ก็จะเป็นอาหารแล้วแต่เราชอบ กลับจากใต้นะคะ ก็แวะมากินที่นี่เลย เป๊ป กินปลาหมึก จะเอาซอสอะไร เอาได้นะ
มี
เอาผัดกะเพราเนี่ยหรอ เออเอาไหมผัดกะเพรา
เนี่ยเดี๋ยวนี้
เออ นั่นแหละ
เนี่ยหมู
เออ หมูเยอะหน่อย เอาปลาหมึก หรือว่าเราจะเอาเป็นผัดไทย
มาเอาเป็นซอสบาซิลิกอร่อยกว่า
บอกเลย
Que bambou.
น่ากินมากอ่ะ เฝอไง รอเอานะคะ ขายดีมาก สั่งเขาไปผัดแบบว่ากะเพราของไทยนะคะ และนี่คือพิเศษไม่มีนะคะ แต่ว่าเราอยากกินเราก็ให้เขาทำให้ ผลไม้จ้า อิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวดูหมดเท่าไหร่ หมดไป 47 ยูโรนะคะ อิ่มมากเลยอ่ะ ยัดเต็มที่